บายดีเมื่อนี้สิพามาทักตีนเสื่องงามๆนอนลายงามๆทักบุญยากลายนี่นะอันนี้มันทางหน้ามันจะเป็นแบบซีอันนี้ทางหลังมันจะเป็นลายแบบซิเนาะวิธีวิธีธเฮาเห็ดห่วงมันหันเฮาจะเห็ดแบบสามเนาะอันนี้มันสามสามสามแบบซี สาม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 แล้วก็บวกหนึ่งเนาะสามบวกหนึ่งคันจะเขากเห็เยาวสมเด็เขาก็เฮิเยาวแบบสามสามไปแล้วเขาสุดท้ายมาเขาจึงมาบวกหนึ่งเนาะวิธีเหดห่วงมันันหโอเคมาเริ่มกันเลยนะทำอีตนี่เขาจะมาทักขึ้นจนให้มันมุดแถว ไปหายจนมันหมดแถวหลังจากเข้าทักขึ้นหมดแถวแล้วแถวต่อมาแถวสองเขาจะทักขึ้นหนึง่งทักขึ้นหนึง่งแล้วเราเอาได้ไปทางหลังแบบีิแล้วเขาก็จะมาทัก ทางหลังนี่ทักสดตัวนี้ไม้นเข้ามาทางหลังนี้แล้วก็เกาะปุดออกแล้วเราจะมาเอาตองตัวนี้เนาะตองนี้เกาะตองนี้ขึ้นมาแล้วเอาไม้นี้สอดใส่แบบสิทักขึ้นทางหลังปุดออกแล้วแล้วก็เอาได้มาทางทางหน้าทักขึ้นหนึง่งเอาได้ไปทางหลังหิดแบบเก่า ทักขึ้นทางหลังแบบสิแล้วเอาเอาไม้นีสอดใส่ตองนี่ตองทั้งหลุมนี่แล้วก็เอาไม้เห็ดแบบสิแล้วกักขึ้นหนึง่งทักไปให,จให้จนให้มันมืดแถว ตรือตองสุดท้ายเมนให้เฮาทักขึ้นต่อมาจะเป็นแถวสามแถวสามจะเป็นทางหลังเบื้องหลังเขาจะทักลงสองหนึ่งสองหลังจากนั้นเอาได้มาทางหน้านี่แล้วปดตัวนี้ออกแล้วเอาได้ไปมาทางหลังเราก็จะทักลงสอง เก็บเบบซี่ไปให้จนให้มันมดแถว แวสุดท้ายทักลงหนึ่งก็จะได้แบบสิวันนี้แถวต่อมาแถวทังหน้าเขาก็จะทักแบบเก่าคือแถวสองคัทักซ้ำไปซ้ำมาแบบสิอันนี้เป็นท้างหน้าเขาทักแถวแบบแบบแบบแถวสองอันเกา่าหันเนาะเขาจะทักขึ้นหนึง่งเอาได้ไปท้างหลังแล้วก็มาทักทังหลังนี่ แอนนี้มาเกาะนี่แล้วก็ทักแบบสิเห็ดไปจนหมดแถวแหละเห็ดคือแถวสอง่ะ ไ็จะได้เบปซี่วันนี้แถวต่อมาจะเป็นทางหลังทางหลังเขากะทักคือเก่าคือแถวสามเขาทักกันทักลงสองเอาได้มาทางหน้าปลดตัวนี้ออกเอาได้ไปทางหลังแล้วก็ทักลงสองแบบสิบไปจนให้มันสุดแถวเห็ดแบบเก่าคือแถวคือแถวสามนั่นแหละ เอาก็ทักแบบเก่านี่ทักไปทักมาให้จนมันได้ตามความยาวที่เขาต้องการนั่นแหละปกติคันเขาเห็ดตีนนั่นตีนนันน่นเสือนี่ก็จะยาวประมาณสองสองอิ้นเท่านั้นแหละเกิดจะได้ลายออกมาแบบซีเนาะอันนี้เป็นทั้งหน้าตัวนี้เป็นทั้งหน้าตัวนี้เป็นทงน้นนทงหลังด้านหลังด้านหน้า